สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มีไม้ใบนะคะอโกดิมานะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ตัวนี้นะคะได้มาในนามชื่อว่า อ่าขันหมากเศรษฐีค่ะ อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ อันนี้ทางร้านเขาปล่อยให้เรามาหนึ่งกระถางนะคะ ขันหมากเศรษฐีนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็น พื้นออกเขียวอมน้ำตาลนะคะ กระดูกลายกลางถ้าเป็นใบออกแก่ๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นออกสีเขียวอมชมพูนะคะ นี่ปลายใบนะคะ ลายเส้นใบนะคะ ก็จะมีลักษณะออกชมพูเลยนะคะ อันนี้ก็มีความสวยโดดเด่นมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นไม้ใบอโกดิมาหรือว่าแก้วกาญจนานะคะ ซึ่งตัวนี้ชื่อก็เพราะมากเลยนะคะ ขันหมากเศรษฐีค่ะตัวนี้ ส่วนมากนะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยเห็นของอ่าลงตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ นานๆทีจะมีลงมาทีนะคะ ตัวนี้นะคะก็ ไซส์ค่อนข้าง เล็กนิดนึง ตัวนี้ประมาณสี่นิ้วนะคะ กระถางสี่นิ้ว แต่ว่าเขาใส่มาประมาณสามยอดนะคะ และอีกอย่างนะคะ วัสดุปลูกของเขาจะเป็นมะพร้าวนะคะ ผสมพวกอ่าสแปตนมอสนะคะ นี่มันจะฉ่ำน้ำเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางแล้วก็แยกกอเขาด้วยนะคะ นี่ขันหมากเศรษฐีค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแยกกันเลยค่ะ นี่นะคะ วัสดุปลูกมันเป็นมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่มันฉ่ำเกินไปนะคะ รากก็เริ่มเดินดีแล้วนะคะ มีสแปตนมอสติดมาด้วยนะคะนี่ อืมเขาใส่มาสามยอดนะคะเพื่อนๆนี่ ตอนแรกคิดว่ามันมันแตกออกจากข้างๆต้นยอดต้นข้างเนาะ นี่นะคะ ต้นเล็กสองต้นใหญ่หนึ่งนะคะ รากก็โอเคดีค่ะกำลังเดินดีนะคะ นี่นะคะอ้อยบางส่วน มันน้ำเยอะเกินไปมันก็จะทำให้รากเน่าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณ ห้านิ้ว ห้านิ้วไปก่อนไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าใช้เวลาการขยายรากนี่ถ้าใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะขยายรากได้ช้าแล้วเอาแบบพอดีพอดีให้เขา ใช้เวลาการขยายรากนิดนึงไม่ต้องเอาใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ผสมกับพวกมะพร้าวสับได้เลยนะคะ ให้ความโป่งเขาไปบ้างนะคะ ถ้าใช้มะพร้าวอย่างเดียวเลยอ่ะมันจะฉ่ำน้ำเกินไป <laughs> มีเสียงน้องๆอยู่ข้างๆ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก นี่นะคะ เอาประมาณนี้พอ อันนี้เราใช้ประมาณสี่นิ้วนะคะ ต้นเล็กๆ มาค่อนข้างเล็กอยู่นะคะนี่ มีประมาณสองใบ นี่นะคะ ไซส์เล็กสองนะคะนี่ ไซส์ใหญ่หนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำเอาแค่พอชุ่มพอนะคะ นะคะแล้วก็รดน้ำให้พอชุ่มนะคะ ไม่ต้องเอาแบบว่าชุ่มแฉะมากเกินไปนะคะเอาพอพอดีพอดีนะคะ เพราะว่ามะพร้าวมันอุ้มน้ำอยู่แล้วนะคะ นี่ให้ความชุ่มชื่นอ่ากับต้นไม้ไปแล้วนะคะ อันนี้คือขันหมากเศรษฐีนะคะ นี่นะคะก็คืออโกดิมาหรือว่าแก้วกาญจนานะคะ ขันหมากเศรษฐีนะคะ ชื่อเพราะมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ กับการเปลี่ยนกระถางให้น้องนางไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็มีต้นใหญ่หนึ่งต้นนะคะ กับต้นเล็กสองต้นโอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ กับการแยกต้นแก้วกาญจนาหรือว่าแนะนำไม้ใบแก้วกาญจนามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ